ก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะว่าทำไมกิน probiotics ค่ะ หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดีแล้ว เพื่อเสริมสร้างการทำงานของลำไส้ของร่างกายแต่ไม่ได้ผลค่ะ สิ่งที่คุณต้องหวนกลับมาคิดก็คือว่า probiotics นั้นนะคะ ถึงแม้จะมีหลายยี่ห้อค่ะทุกคน แต่เอาเข้าจริงนะ เอาแบบยี่ห้อที่มีความเสถียรมีความคงทนเนี่ยอาจจะมีไม่กี่ยี่ห้อ รวมไปถึงปริมาณแล้วก็คุณภาพของโปรไบโอติกในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนาะ แต่ที่หมอดาวเนี่ยจะมาพูดเนี่ยจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเรื่องผลิตภัณฑ์นั้น แต่หมอดาวจะมาย้ำเตือนว่าเราจะต้องไม่กินโปรไบโอติกพร้อมของร้อนนะคะ ไม่งั้นน้องจะตายหมดก็คือน้องเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีเนาะ เพราะฉะนั้นน้องต้องการการดูแลค่ะแบบบอบบางอ่าละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะกินพร้อมอาหารต้องเป็นอาหารที่มีความเย็นหน่อยโอ๊ยผมเข้าปากอ่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทุกคนค่ะที่สำคัญเลยค่ะ การกินโปรไบโอติกนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องให้อาหารน้องจุลินทรีย์ด้วยนั่นก็คือพรีไบโอติกค่ะพรีไบโอติกได้แก่อะไรบ้างอ่ะไปดูในตู้เย็นกันว่า มันจะมีอะไรที่เป็นพรีไบโอติกเนาะตอนนี้นี่หมอดาวอยู่ที่บ้านนะไม่ใช่บ้านตัวเองค่ะ คือถ้าบ้านตัวเองหรูหราหมาเห่าขนาดนี้ก็ดีนะคะ แต่อันนี้เป็นพูลวิลล่าอยู่ที่เขาใหญ่ ชื่อว่าซานโช นี่เลย ถ้าจะกินพรีไบโอติกต้องกินกับนี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหมอ่ะหมอดาวย่อดีกว่า อันนี้คือเซตหมูกระทะนะคะ จากเมื่อคืนนี้ ตึงไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กินโปรไบโอติกกับหมูกระทะนะคะ แต่นี่คือผักค่ะเนี่ยเห็นไหมคะมีเห็ดเนี่ยเนี่ยดึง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 อ่ามีเห็ด แล้วก็มีผักเขียวๆนะคะ นี่เลยอ่าที่สำคัญค่ะก็คือการกินโปรไบโอติกให้ได้ผลค่ะ ทุกท่านจะต้องกินพร้อมร่วมและขาดไม่ได้ก็คือพรีไบโอติกซึ่งโอ๊ยแมงวันบินผ่านพรีไบโอติกนั่นก็คือพืชผักใยอาหารนั่นเอง รู้ไว้ต้องกินพร้อมกันนะคะ แล้ววันนี้หมอดาวขอตัวไปละลาปาจิงโกะก่อนนะคะเพราะหมอดาวอยู่ในพูลวิลล่าคนเดียวสบายใจสบายตัวมากเลยค่ะ เป็นอาณาจักรของชัดดาวเลยทีเดียวชโย ที่เขาใหญ่ค่ะ